ลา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  Money Expo
โปรโมชั่นในงานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 8 วันนี้เรานำโปรโมชั่นสินเชื่อ SME มาฝากค่ะ เริ่มกันที่ธนาคารกรุงเทพนำสินเชื่อบัวหลวง 3 เท่า วงเงินกู้สูงสุด 3 เท่าของมูลค่าหลักประกันหรือไม่เกิน 40 ล้านบาท ผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 7 ปี บสย.ค้ำประกันเต็มค่ะ อัตราดอกเบี้ยขั้นต่ำ MRR ต่อปี บสย.คิดค่าธรรมเนียมการค้ำประกันในอัตรา 1.75% ต่อปีค่ะเงื่อนไขส่งเสริมการขายเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด โปรโมชั่นพิเศษงาน Money Expo โคราช 2014 สมัครผลิตภัณฑ์หรือบริการตามเงื่อนไขที่บูธธนาคารกรุงเทพ พิเศษค่ะ รับของสัมมนาคุณเพิ่ม รับฟรีร่มธนาคารกรุงเทพมูลค่า 250 บาท เมื่อสมัครผลิตภัณฑ์หรือบริการตั้งแต่ 2 ผลิตภัณฑ์หรือบริการขึ้นไป รับฟรีเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่าสูงสุด 500 บาท เมื่อสมัครผลิตภัณฑ์หรือบริการตั้งแต่ 3 ผลิตภัณฑ์หรือบริการขึ้นไปค่ะ
ประกันตราสารหนี้
ด้านธนาคารกรุงศรี ดอกเบี้ย 0% 3 เดือนแรก ลดดอกเบี้ยสูงสุดกว่า 600,000 บาท สำหรับลูกค้า 20 คนแรกที่สมัครพร้อมยื่นเอกสารครบถ้วน รับทันทีกระเป๋าแฟชั่นค่ะ และธนาคาร SME Bank นำสินเชื่อหลากหลายประเภทมาให้คุณผู้ชมได้เลือกค่ะ ประเภทสินเชื่อ Happy Loan สำหรับผู้ประกอบการ SME ใน 13 กลุ่มธุรกิจ อาทิสิ่งทอเครื่องนุ่งห่ม อาหารเครื่องดื่ม ร้านอาหาร ภัตตาคาร ผลิตไม้ ผลิตภัณฑ์จากไม้ โรงแรม ขนส่ง เฟอร์นิเจอร์ อัญมณี ซ่อมยานยนต์ จักรยานยนต์ ผลิตภัณฑ์ยาง ผลิตภัณฑ์พลาสติก เป็นต้นค่ะ กู้ได้สูงสุดถึง 120% ของมูลค่าหลักประกัน ปีแรกคิดอัตราดอกเบี้ย MLR บวก 0.5% ต่อปีค่ะ ปีที่ 2 คิด MLR บวก 1% ต่อปีค่ะ และปีที่ 3 เป็นต้นไปคิด MLR บวก 2% ต่อปีค่ะ ประเภทของสินเชื่อ Smile Factoring แก้ปัญหาเรื่องเครดิตการค้า รับซื้อลูกหนี้การค้าสูงสุดถึง 80% ด้วยอัตราดอกเบี้ยสุดพิเศษ ลดค่าธรรมเนียมวิเคราะห์โครงการ 50% สำหรับลูกค้าเดิม และพิเศษค่ะ รับเงินภายในวันเดียวในโครงการ Money Express ค่ะ ประเภทของสินเชื่อ Small SME สำหรับ SME รายย่อยที่ต้องการเงินทุนเพื่อหมุนเวียน ปรับปรุงหรือขยายกิจการ วงเงินกู้สูงสุด 1 ล้านบาทต่อราย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ใช้เพียงบุคคลหรือนิติบุคคลค้ำประกันร่วมกับบสย.ผ่อนชำระสูงสุดนาน 7 ปีค่ะ ประเภทของสินเชื่อ Special SME สำหรับลูกค้าเดิมชั้นดีของ SME Bank ที่ต้องการเงินทุนหมุนเวียน ลงทุนขยายหรือปรับปรุงกิจการ โดยใช้หลักประกันเดิม คิดอัตราดอกเบี้ยพิเศษ MLR ตลอดอายุโครงการค่ะ แล้วอย่าลืมมางานมหกรรมการเงิน Money Expo โคราชครั้งที่ 8 วันที่ 8 ถึง 10 สิงหาคม 2557 ณ MCC Hall The Mall นครราชสีมานะคะ
Oh Money Expo.